สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้ตำสะไบนางคางหมึก สะไบนางคางหมึกคางหมึกเอาแต่เอ็นมาเอ็นคางหมึกเนาะ <laughs> สะไบนางกรุบๆเนี่ยสิเผ็ดๆจวดๆนำนะครับกับผักกรอบกับบักพริก พริกอิหยังล่ะเพิ่นพริกหวานเพิ่นว่าโอ้ยบักพริกหวาน <laughs> หน้าแลหน้าดำพี่น้องเอ้ยหลังจากไปเข้าค่ายลูกเสือเข้าค่ายพักแรมมานะครับเอามื้อนี้ก็อยู่ให้หน้าหันเบี่ยงๆจักหน่อยนะครับพอมันแดดอื้อเอามาบ่เว้าหลายอย่างห่างพี่น้องมาจุดจวดนำกันกับบ่าวท้าวพู้นนะคือสิกรุบขนาดเลยอื้ออืมตำใส่บักกอกสิหอมๆนัวๆลมหนาวลมแห้งอยู่พี่น้องเอ้ยยามคืนนี่งดลมแต่ว่าเย็นอืมนี่ตัวเขาไปย่างขายพี่น้องนั่นแหละยำกรุบๆดีขนาดอืม <laughs> อืมเป็นอันเป็นเอ็นอืมเอ็นนี่ก็กรุบดีครับเอาไปย่างกับน้ำจิ้มก็คักเลยโอ้ลมยังไม่แห้งเลยบัดนี้อื้อมาเป็นบาทว่าลมหัวกุดพี่น้องเอ้ยอืมจวดจาดฟาดบึ้มแล้ว เข้าค่ายว่าบ่ตากแดดก็มันได้ตาก <laughs> จำเป็นนะพี่น้อง จำเป็นต้องได้ตากเลย อืม พริกหวานสมความว่า <laughs> อืม เอ็นนี่มันยุบยาก เอ็นข้อมันยุบยากเลยว่ะ อืม พี่น้องถามว่า อันแดงๆนี่มันเผ็ดบ่เผ็ด <laughs> นี่เด้อพี่น้องแดงตัวนี้เด้อ หืมลมมันพัดวืบมาเลย <laughs> ตื่นเลยเนาะ อืม ไต่ห่มม่วง เสียงใบม่วงดังเนี่ยจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นธรรมชาติตัว เทิงแดดเทิงครึ้ม บรรยากาศมันเปลี่ยนพี่น้อง อืม พูดนะ กรุบดี อืม เสียงวืดวาดวืดวาดดีขนาดลมก็ได้ <laughs> อืม แดดส่อง <laughs> จับบ่ได้พี่น้องเอ้ยมึนตุลุยเลย อืมอืม เป็นเอ็นแบบ แข็งๆเลย เพิ่น ให้เอ็นนั่น ในเนื้อน่ะโอ้ยอ่อนพลอย <coughs> อุ้ย เสียงอิหยังวันวัน <laughs> พี่น้องได้ยินบ่ได้ยินแต่เสียงลมเนาะ หูแว่วแล้ว มันเผ็ดแล้วหูแว่วบ่ <coughs> แห้งเผ็ดแห้ง <coughs> แห้งเผ็ดแห้งเจ้าพี่น้องเอ้ย โอ้ย หลุดมือดีขนาดเลยมือ <coughs> อืม นะพี่น้องโอ้ย <coughs> สู้ <laughs> เผ็ดแซ่บ ยามันเผ็ดมันเผ็ดมันแซ่บอยู่เนาะ หยุดบ่ได้พี่น้อง ถ้าหยุดนี่เผ็ดเลย <laughs> ลมดีครับ เอา เย็นช่วยๆยามมื้อแลงมาหนาว อืม เอ็น พลอยๆ คักบ่พี่น้อง ไปลองเด้อพี่น้อง นอกจาก เอามาย่าง กินกับน้ำจิ้มเอามาตำก็แซ่บ หรืออั่น หรือสิเอาไปลองย่างแล้วก็ ค่อยเอามาตำก็น่าสิแซ่บอยู่พี่น้อง อืม คันหยุดนี่ออกฮ้อนปากวาบๆ อืม งบกลาง อ่ะ อืม เอามันเบิดก่อนพี่น้อง <laughs> เสียงมาแต่ไกลผมลม หอบเป็นหัวเป็นหัวมาพี่น้อง นั่งกลางเดือนก็บ่ได้เด้มันเทิงแดด เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มทุกคนน่ะ โอ้โห เอาเรียบร้อยพี่น้องเบ้ย แดงจึ่งๆเลย เผ็ดเผ็ดจุดจวดคันบ่เผ็ดมันก็บ่ส่วงคันบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเพิ่นว่าเอา แซ่บอยู่ <laughs> เอาบ่าวท้าวครับ ช่วงนี้ก็ตอบคอมเมนต์พี่น้องอ่าทางช่อง YouTube นะครับพี่น้อง ก็ตอบช้าแน่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าตอบช้าแน่เนื่องจากว่าติดภารกิจนะครับก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องไปหลายๆนะครับก็เดี๋ยวพยายามอ่าทยอยตอบนะครับย้อนหลังเอาเนาะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณพี่น้องนะครับทุกๆท่าน ที่ให้เกียรติติดตาม รับชมบ่าวท้าวนะครับ ช่วงเทียน บ้าน ไปเข้าค่ายนะช่วงไปเข้าค่าย บ่ได้อันนั้นก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องไว้ได้เบิ่งอยู่นะครับเนาะเอาก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเอาสำหรับมื้อนี้นะครับพามาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา พามาฟังเสียงลม นะครับนาแลนาดำ <laughs> อย่าว่ากันเด้อพี่น้องช่วงนี้โอ้เข้าค่ายนี่ แน่นอนอีหลีนะครับ นาแลนาดำตากแดดเด้นะครับ <laughs> เอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่เกียรติติดตามชมทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับตำสะไบนาง เอ็นคางหมึกหรือว่าคางหมึกนะครับกะแซ่บๆจวดๆฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับมากะไหลถือใจกระแช่บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ